รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับสวัสดีเจ้า กลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการนิทานอาเซียนรายการที่จะชวนน้องๆนะครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับด้วยคำถามชวนคิดสนุกว่าจริงหรือไม่ครับจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะนะจ๊ะ และพิธีกรคู่พี่ต้นวันนี้นะครับน้องๆเขาก็คือพี่แก้วครับสวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้นะจ๊ะพี่แก้วจะมาโชว์กระแสจิตงอช้อนได้ต้นหยิบช้อนนะนะครับเติมอ่านะครับหยิบขึ้นมาแล้วครับ ต่อไปที่แก้วจะใช้กระแสจิตให้ช้อนงอได้ จับตาดูให้ดี จงงอ จงงอ งอ งอ งออีกงององอโอ้โหเฮ้ยงอได้ขนาดนี้เลยโอ้โหเป็นยังไงจ๊ะเด็กๆงงใช่ไหมว่าทำได้ยังไง พี่ต้นไม่งงครับเพราะว่าตรงช้อนมันมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ โอ้ เราจะพูดทำไมล่ะครับพี่ต้น ไม่อยากให้น้องๆเอาไปเล่นกันครับโอ้โหแล้วเรื่องนี้พี่ต้นว่าไม่อึ้งทึ่งครับเรื่องของพี่ต้นอึ้งทึ่งแปลกกว่าเยอะครับเพราะเรื่องวันนี้นะครับน้องๆว่าจริงหรือไม่ครับที่เขาบอกว่ามาเลเซียเนี่ยนะครับ ที่มาเลเซียเนี่ยเขามีเทศกาลหนึ่งครับที่ทุกคนในงานเนี่ยจะต้องแต่งตัวเป็นทหารโรมันครับแล้วก็ต้องสวมหน้ากากไม้แกะสลักด้วย เป็นเทศกาลที่สำคัญของเขาด้วยพี่ต้นถามว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับเฮ้อไม่จริงแน่นอนครับ แหมถ้าอยากรู้คำตอบนะครับอยากรู้ไหมครับอยากครับ ถ้าอยากรู้อย่างนี้งั้นเราไปชมนิทานเรื่องคำสาปแห่งลังกาวีนะครับเสร็จแล้วนะครับไปพบกับพี่ปอมนะครับในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนครับวันนี้จะพับเครื่องบินเลยโอ้ยสุดยอดแล้วนะครับแล้วก็กลับมาช่วงหน้านะเราจะมาฟังกันครับว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่เย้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  ไปชมนิทานกันเลยครับ
นิทานพื้นบ้านตำนานอาเซียน เรื่องคำสาปแห่งลังกาวี เมื่อสองร้อยปีก่อน มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อพยพจากภูเก็ตมาตั้งรกรากเป็นชาวนาบนเกาะลังกาวี และได้ให้กำเนิดบุตรสาวชื่อมัสุรี ซึ่งเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่มีความงามจนเจ้าชายวันดารุส ทายาทสุลต่านเจ้าผู้ครองเกาะเกิดหลงรัก สร้างความไม่พอใจให้แก่พระมารดาที่ต้องการลูกสะใภ้ที่มีชาติตระกูลดีกว่านี้ ทั้งสองแต่งงานและมีโอรสชื่อวันฮาเกม ต่อมามีเหตุให้วันดารุสต้องออกไปรบ จึงมอบหมายให้องครักษ์คู่ใจ ดูแลเจ้าหญิงมัสุรีและพระโอรสแทน เมื่อได้โอกาส พระมารดาและผู้มีใจริษยา ได้กล่าวหาว่าเจ้าหญิงคบชู้กับองครักษ์ ประกอบกับในขณะนั้นเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงและโรคระบาด ผู้คนจึงเชื่อในคำกล่าวหาว่านางเป็นกาลีเมือง เจ้าหญิงมัสซูรีจึงถูกตัดสินประหารชีวิตทันที โดยไม่มีการสืบหาความจริง แต่เมื่อถึงแดนประหาร ท้องฟ้าก็เกิดมืดมิด มีพายุฝนเทลงมาอย่างไม่ขาดสาย กริชและอาวุธใดๆ ก็ไม่อาจทำร้ายเจ้าหญิงมัสซูรีได้ เจ้าหญิงบอกว่า มีเพียงกริชประจำตระกูลของนางเท่านั้น ที่ทำร้ายนางได้ และอธิษฐานว่า หากนางบริสุทธิ์ ขอให้โลหิตที่หลั่งรินออกจากตัวจงเป็นสีขาว และขอสาปแช่งให้แผ่นดินลังกาวีนี้ไม่มีสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองเป็นเวลาเจ็ดชั่วอายุคน เมื่อถึงเวลาที่นางถูกประหารด้วยกริชประจำตระกูล เลือดที่ไหลรินออกมาก็เป็นสีขาว ยืนยันในความบริสุทธิ์ของนาง เจ้าหญิงมัสซูรีจึงถูกเรียกขานว่า พระนางเลือดขาว เมื่อวันดารุสกลับมาทราบเรื่องก็เสียใจมาก จึงพาโอรสอพยพจากเกาะลังกาวี ไปยังบ้านเกิดของเจ้าหญิงมัสซูรีที่ภูเก็ต โดยไม่ได้กลับไปที่เกาะลังกาวีอีกเลย นับจากนั้นเป็นต้นมา ลังกาวีก็ปลูกอะไรไม่งอกงาม จับปลาก็ไม่ได้ ปลูกข้าวก็ได้ไม่เต็มเมล็ด หาดทรายก็เป็นสีดำ จนกลายเป็นเมืองร้างที่เงียบเหงาไม่มีใครสนใจ ดังคำสาปนั้นได้กลายเป็นจริงบนดินแดนแห่งนี้
สวัสดีครับ มาถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ปอมเตรียมแบบพับเครื่องบินนะครับ เอาไว้ แต่เป็นเครื่องบินที่น้องๆไม่เคยพับแน่นอนเลยนะครับ เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ เอาละเรามาเริ่มกันเลย พับครึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้แหวกซอง กดลงกลายเป็นรูปสามเหลี่ยม พลิกกลับด้านนะครับ แล้วก็พลิกเจ้าสี่เหลี่ยมเนี้ยไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแหวกซองนะครับ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะครับ ที่ซ้อนกันอยู่สองด้าน คราวนี้นะครับ เราจะพับมุมสามเหลี่ยมทั้งหมดเลยไปฝั่งเดียวกันนะครับ ทบเข้าหากัน นี่แบบนี้ แล้วก็พับปีกเครื่องเครื่องบินนะครับ โดยการหยิบเอามุมเนี่ยนะครับ สองมุมพับกลับมาเป็นปีกเครื่องบิน นี่ก็คือปีกทางฝั่งซ้ายนะครับ เราก็พลิกกลับอีกด้านนึง ไปทำปีกทางฝั่งขวา ปีกทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นปีกซ้อนกันสองชั้นเหมือนเหมือนกันนะครับ พอเรากางออกมาปุ๊บ ก็จะได้เป็นรูปเหมือนเหมือนเครื่องบินทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเรามีปีกถึงสองชั้นนะครับ เราสามารถพับปีกชั้นที่อยู่ด้านบนเนี่ยขึ้นมาเล็กเล็กน้อยนะครับ ให้กลายเป็นหางเครื่องบินตั้งขึ้นได้แบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ก็เหมือนกันนะครับ พับปีกชั้นบนที่ซ้อนกันอยู่เนี่ยขึ้นมาแบบนี้ ก็จะทำให้เราได้เครื่องบินรบนะครับ เอาละวันนี้ต้องถูกใจน้องๆผู้ชายอย่างแน่นอน แต่ว่าเวลาของช่วงกระดาษพับรับอาเซียนก็ได้หมดลงอีกแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โหสนุกกันนะจ๊ะเด็กๆโหยรายการของเราสนุกอยู่แล้วนะครับ <laughs> ใช่จ้ะเออน้องๆครับนอกจากความสนุกแล้วนะจ๊ะพี่พงษ์ยังมีสาระความรู้ของประเทศมาเลเซียน่าเล่าให้ฟังกันด้วยนะจ๊ะโอ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ไปฟังเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันครับแล้วไปประดิษฐ์ของเล่นกันต่อนะจ๊ะในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับที่โน่นนะจ๊ะวันนี้จะไปทำตกตรา จะดูที่เจ้าว่าของเล่นน่ะที่กลายเป็นที่ตกตาทั้งสูงเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า เกร็ดความรู้อาเซียน วัฒนธรรมมาเลเซีย ชนพื้นเมือง ชนพื้นเมืองดั้งเดิมของมาเลเซียเนี่ยมีชื่อเรียกว่าโอรังอัสลีซึ่งคนกลุ่มนี้ไม่ได้อาศัยอยู่ในเมืองแต่จะอาศัยอยู่ในเขตรอบนอกเมืองนะจ๊ะ สีต้องห้าม สีต้องห้ามของเสื้อทั้งผู้หญิงและผู้ชาย คือสีเหลือง เพราะเป็นสีที่สงวนไว้สำหรับสมาชิกในราชวงศ์ของมาเลเซียเท่านั้น มือซ้ายต้องห้าม ไม่ควรใช้มือซ้ายในการหยิบของรับของหรือส่งของเพราะชาวมาเลเซียเนี่ยนะจ๊ะถือว่าไม่สุภาพ รวมทั้งการใช้มือซ้ายแตะหรือสะกิดผู้อื่นก็ถือว่าไม่สุภาพเช่นกันนะจ๊ะ ศีรษะและเท้า ห้ามแตะศีรษะชาวมาเลเซียโดยเด็ดขาดนะจ๊ะ เพราะถือเป็นการกระทำที่หยาบคายมาก ส่วนเท้านั้นชาวมาเลเซียถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สะอาด จึงไม่ควรใช้เท้าชี้ หรือ เขี่ยสิ่งของใดๆฝาชี บ้านทุกหลังในมาเลเซียจะต้องมี ตูดงชาจิ เป็นเครื่องใช้ประจำบ้านใช้ครอบอาหารเพื่อป้องกันแมลงวัน มีลักษณะเหมือนฝาชีในประเทศไทยเราเนี่ยนะจ๊ะ รับประทานอาหารแบบชาวมาเลเซีย ชายหญิงจะไม่กินข้าวร่วมกัน วงอาหารของผู้ชายจะอยู่นอกบ้าน ส่วนวงอาหารของผู้หญิงจะอยู่ในบ้านและใช้มือ ไม่ใช้ช้อนส้อม โดยตักกับข้าวใส่จานข้าวแล้วจึงใช้มือรับประทาน เมื่อรับประทานเสร็จ ทุกคนก็จะมาร่วมพูดคุยในครอบครัวของตน สิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่ควรพูดจาเกี่ยวกับกฎหมายหรือวัฒนธรรมของชาวมาเลเซีย รวมถึงการทำให้คู่สนทนารู้สึกเสียหน้า เพราะชาวมาเลเซียเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากเลยนะจ๊ะ รับประทานอาหารแบบชาวอินเดียมุสลิม ชาวอินเดียมุสลิมจะวางกับข้าวและข้าวไว้บนใบตอง โดยมีกับข้าวทั้งหมดสามอย่าง และใช้มือรับประทานตามประเพณี เมื่อรับประทานเสร็จแล้วถ้าพวกเขาพับใบตองเข้าหาตัว ก็แสดงว่าพวกเขาอยากเป็นเพื่อนกับเรา และอยากคบหากับเราต่อไป แต่ถ้าพับใบตองจากตัวออกไปแสดงว่าไม่อยากยุ่งกับเราอีกแล้ว การยืนแบบมาเลเซีย ชาวมาเลเซียถือว่าการยืนล้วงกระเป๋าระหว่างการสนทนาเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพอย่างยิ่งเลยนะจ๊ะ ส่วนการยืนเท้าสะเอวเนี่ยชาวมาเลเซียถือเป็นการแสดงออกที่ก้าวร้าวเลย ของขวัญแบบมาเลเซีย ไม่ควรใช้กระดาษห่อของขวัญสีขาวเพราะหมายถึงความตาย ซึ่งชาวมาเลเซียส่วนใหญ่เนี่ยนะนิยมใช้กระดาษห่อของขวัญสีเขียวและก็สีแดง รวมทั้งหลีกเลี่ยงการใช้ของขวัญที่เกี่ยวข้องกับสุนัขเช่นตุ๊กตาสุนัข และของขวัญที่มีแอลกอฮอล์หรือเนื้อหมูเป็นส่วนประกอบ เพราะขัดต่อหลักศาสนาอิสลามนะจ๊ะ ซึ่งการมอบของขวัญเนี่ยเขาก็จะใช้มือขวาเท่านั้นส่วนการรับของขวัญควรใช้มือทั้งสองข้างเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้ให้ของขวัญนะจ๊ะ เวลา เวลาของประเทศมาเลเซียเนี่ยจะเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงเลย ขอขอบคุณสำนักพิมพ์สกายบุ๊กมากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆจากหนังสือโอ้มารยาทในอาเซียนขอบคุณนะคะ
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่นะคะ ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น วันนี้พี่โม่มาสอนทำเกมตกปลานะคะ วันนี้ตกปลาทั้งฝูงเลยค่ะ ปลาหลายตัวมาก อันนี้คืออันที่ทำเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีคันเบ็ด ที่ไฟตกด้วย มาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราจะวาดรูปปลาก่อนที่กระดาษสีนะคะ อันนี้ วาดรูปปลาลงไปนะคะ ปลาก็จะมีเราวาดส่วนโค้งนะคะ ปึ๊บอย่างนี้ ก็มีหางนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตาปลา พอวาดแล้วแล้วก็กรรไกรมาตัดนะคะ ตัดตามรอยเส้นเลยค่ะ ได้ปลาหนึ่งตัวแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเจาะตรงปลาตรงตานี้นะคะ เพื่อจะได้เอาไว้เกี่ยวเบ็ดค่ะ เราพับแล้วก็ตัดนิดนึง ออกมาแบบนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเกมนี้ต้องใช้ปลากี่ตัว อันนี้หกตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้องๆก็วาดปลาหกตัว แล้วก็ตัดทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ พอเราได้ปลาครบแล้ว ทีนี้ก็มากล่องนะคะ แล้วก็ เอาเอาปลาเนี่ยเสียบเข้าไปในกล่องอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ปลาตั้งอยู่ วิธีการเสียบก็ใช้คัตเตอร์ค่ะ กรีดลงไปเบาๆนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะให้คุณแม่คุณพ่อช่วยนะคะ ความยาวของที่เรากรีดเนี่ยให้พอดีกับ หางปลาค่ะ ลองเอามาทาบดูก่อนก็ได้ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อลองเสียบดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณแบบนี้ อันนี้ได้ปลาตัวที่หนึ่งแล้ว น้องๆก็ทำแบบเดียวกันอย่างนี้ค่ะ ทำให้ครบหกตัวนะคะ เสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเรามาเอาตะเกียบนะคะ แล้วก็ ใช้เชือกเนี่ยค่ะ เชือกไปรษณีย์ เอามาตัดความยาวให้ประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ พอได้เชือกแล้วนะคะ ด้านหนึ่งของเชือกนะคะ เราก็มัดกับปลายของตะเกียบค่ะ อีกด้านหนึ่งก็มัดกับ ตัวคลิปหนีบกระดาษนะคะ คลิปหนีบกระดาษเราจะง้างออกนิดนึงค่ะ แล้วก็เราเอา เชือกนะคะร้อยไปที่อีกด้านหนึ่งของคลิปแล้วก็มัดให้แน่นค่ะ เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะได้เป็นเกมแล้วค่ะ ก็คือมีปลาหกตัวนะคะแล้วก็มีที่สำหรับคันเบ็ดที่จะไว้ตกปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะน่ารักใช่ไหมคะทำได้ง่ายๆด้วยค่ะ น้องๆที่มีของอยู่ที่บ้านนะคะเราเก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยวเอามาทำของเล่นกันนะคะคราวหน้ามาคอยชมนะคะว่าพี่โมจะมีของเล่นอะไรมาสอนอีกสวัสดีค่ะ
น้องๆครับที่ต้นเนาะยังมีนิทานให้ชมกันอีกนะจ๊ะแหมถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า
เสือดาวหลงตัวเอง มีเสือดาวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า มันชื่นชมและหลงใหลในลวดลายที่สวยงามบนตัวของมันเป็นอย่างมาก มันคิดว่ามันสวยงามและองอาจที่สุดในป่าแห่งนี้ วันหนึ่ง เสือดาวเดินผ่านไปพบกับสุนัขจิ้งจอกเฒ่าตัวหนึ่ง ที่กำลังนอนเล่นอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ มันจึงพูดขึ้นว่า
ฮ่าฮ่าทำไมขนของเจ้าช่างดูน่าเกลียดเช่นนั้นล่ะ จะดูที่ขนและลวดลายบนตัวของข้าแซ่มันดูสวยงามกว่าของเจ้าไปไหนๆ
เมื่อเจ้าสุนัขจิ้งจอกเฒ่าได้ยินเช่นนั้น มันจึงตอบกลับไปว่า
หากเจ้าเก่งกล้าและดูสวยงามองอาจอย่างคำพูดโอ้อวดของเจ้าแล้วล่ะก็ ทำไมเจ้าไม่ลองไปสู้กับราชสีห์เพื่อชิงตำแหน่งเจ้าป่ามาล่ะ ข้าอยากรู้เหมือนกันว่าลวดลายที่สวยงามบนตัวของเจ้าจะสามารถเอาชนะราชสีห์ได้หรือไม่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าของคนอยู่ที่การกระทำ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก
โอ้ต้นตกลงที่มาเลเซียเนี่ยมีเทศกาลหนึ่งนะที่ทุกคนในงานจะต้องแต่งตัวเป็นทหารโรมันแล้วต้องสวมหน้ากากไม้แกะสลักเนี่ย เรื่องนี้จริงหรือเปล่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่อง ไม่จริงครับเอ้าไม่จริงเหรอใช่ครับเพราะว่าประเพณีนี้ไม่ได้อยู่ที่มาเลเซียนะครับแต่อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์แทนครับโอ้โห น่นี่เรื่องเราแตกๆเยอะเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะดูรายการเราเสร็จแล้วช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานด้านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะอ่านหนังสือกันด้วย แล้วก็วันนี้นะครับพี่ต้นยังมีนิทานมาแจกให้กับน้องๆเหมือนเดิมนะครับซึ่งหนังสือนิทานที่เราจะนำมาแจกในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับที่มอบหนังสือให้กับเรานะครับเล่มแรกนะครับที่จะมอบกันไปก็คือเล่มนี้นั่นเองครับตึงตึงนี่เลยครับอ่า การ์ตูนความรู้ ประเทศที่น่ารู้จักนะครับเป็นการ์ตูนประวัติศาสตร์นานาประเทศแสนสนุกล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในไทยนะครับแหมต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับเล่นต่อต่อยติ้งการ์ตูนความรู้ประเทศที่น่ารู้จัก การ์ตูนประวัติศาสตร์นานาประเทศแสนสนุกล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในเวียดนามครับและเล่นต่อต่อยติ้งนี่เลยครับ นี่เป็น บัตรคำนะครับเกี่ยวกับสิ่งของรอบตัวของเรานะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์เพชรประกายนะครับแล้วก็ ซี เอ็ด Education จำกัดมหาชนนะครับที่มอบให้กับเรานะครับน้องๆที่อยากจะร่วมสนุกนะครับง่ายมากนะครับพับกระดาษกันมาก็ได้ <laughs> เรานิทานไปเยอะละพับกระดาษกันบ้างครับแหมอยากจะพับเป็นรูปอะไรนะครับเรียนจากพี่ปอมมาแล้วก็พับส่งมาให้เราดูกันได้นะครับใครที่เราชอบใจก็มอบกันไปนะครับครับแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะเรายังมีกระเป๋าแจกด้วยนะจ๊ะในช่วงของสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่นั่นก็คือกระเป๋าใบนี้นั่นเองเต้งนี่เลยครับ <laughs> ยังแจกกันอยู่เหมือนเดิมนะครับกติกาง่ายๆครับนำของเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นแล้วส่งมาให้เราดูที่ Facebook ของ ETV ของเรานะครับนิทานอาเซียนของเรานะครับง่ายๆเลยทีเดียวนะครับเอาละวันนี้ หมดเวลาแล้วนะครับลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการนิทานอาเซียนวันนี้สวัสดีครับสวัสดีจ้า ร่วมสนุกกันเยอะๆนะจ้าส่งมาเยอะๆนะครับ <laughs> ตัวอย่างตอนต่อไปน้องๆจะได้พบกับนิทานเรื่องเด็กกันท้ากับทุกกันทองคำเป็นนิทานพื้นด้านของคนท่าหน้ากันนะเจียและช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนนะจ๊ะจะน่าสอนทัดไดโนเสาร์คอยาวกันช่วงเกร็ดความรู้อาเซียนเป็นความรู้เกี่ยวกับประเทศเนียนหน้ากันนะจ๊ะและช่วงที่ทุกคนรอคอยสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นเราจะมาทันของเล่นเกี่ยวกับร่มชูชีพอย่าลืมติดตามชม